รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้นะคะ เชิญติดตามรับชมข่าวค่ะ นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เดินทางมาศึกษาดูงาน การบริหารจัดการภัยพิบัติธรรมชาติ เขตเทศบาลนครแม่สอด เด็กน้อยชาวพม่าเล่นน้ำในสระว่ายน้ำจมลงเอง ขาดคนดูแลยื้อช่วยชีวิตแต่สายเกินไป ผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรีจัดประชุมพร้อมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนพฤษภาคม นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เดินทางมาศึกษาดูงาน การบริหารจัดการภัยพิบัติธรรมชาติ เขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ สันธิสิริ ประธานคณะกรรมการ ยี่สิบ ชุมชน นำประธานชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นำโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อัชรา วัฒนพินโย หัวหน้าภาควิชาภูมิศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศิวา ผาดไทยสงฆ์รองคณบดีคณะสังคมศาสตร์ฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อิสรา เจริญปัญญาเนตร รองคณบดีคณะสังคมศาสตร์ ฝ่ายพัฒนาคุณภาพนักศึกษา พร้อมนักศึกษาระดับปริญญาโทสาขานิติศาสตร์ และภูมิสารสนเทศศาสตร์ จำนวน ยี่สิบ คน เข้ามาศึกษาดูงานการบริหารจัดการภัยพิบัติธรรมชาติ โดยมีชุมชนท้องถิ่นเป็นศูนย์กลาง และร่วมประชุมกับผู้นำชุมชน ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ตามที่ภาควิชาภูมิศาสตร์ได้จัดโครงการ ทัศนศึกษาดูงานของนักศึกษาระดับปริญญาโท สาขานิเทศศาสตร์ และภูมิสารสนเทศศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งได้เดินทางมาทัศนศึกษาดูงาน รวมทั้งศึกษาภาคสนามของรูปแบบการตั้งถิ่นฐานข้อมูลประชากร แรงงานต่างด้าว กิจกรรมทางวัฒนธรรม สภาพเศรษฐกิจ และสังคมของชุมชนเมือง การค้าชายแดนทั้งสองฝั่ง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และเมืองเมียวดี สหภาพเมียนมา ตลอดจนการจัดการภัยพิบัติโดยชุมชนเป็นฐานของเมืองแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาได้มีการเชื่อมโยงแนวคิดและทฤษฎีในวิชาต่างๆ ที่ได้จากห้องเรียนกับพื้นที่จริง และเพื่อให้นักศึกษาสามารถวางแผนการทำงานตามวิธีการของแขนงวิชาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดจน เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ในการทำงานร่วมกันของกลุ่มนักศึกษา ผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรี จัดประชุมพร้อมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ เจ้าหน้าที่งานสาธารณสุขคลินิกชุมชนอบอุ่นร่วมกับเจ้าหน้าที่พยาบาลโรงพยาบาลแม่สอด ผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรี จัดกิจกรรมนันทนาการพร้อมประชุมประจำเดือนพฤษภาคม ณ ที่ทำการชุมชนอินทรคีรี เขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สมาชิกผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรี จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนพฤษภาคม โดยมีนางโสภา พฤกษาโสภา เลขานุการนายกเทศมนตรีนครแม่สอด และนายมงคลเกตวงศ์ ประธานผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรี เป็นประธานร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือน นำสวดมนต์นั่งสมาธิ การชี้แจงรายรับรายจ่ายประจำเดือนของชุมชน จากนั้นได้นำสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรี ร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนพฤษภาคม เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพ ให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และจิตใจ โดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูง ทำการตรวจสุขภาพในช่องปาก พร้อมวัดความดัน ทำทะเบียนประวัติ การตรวจสุขภาพก่อนที่จะมีการประชุมประจำเดือนพฤษภาคม โดยมีทันตแพทย์หญิงนงลักษณ์แซ่ตั้ง ทันตแพทย์หญิงปฏิบัติการ ฝ่ายทันตกรรมโรงพยาบาลแม่สอด พร้อมเจ้าหน้าที่พยาบาล และเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ออกหน่วยบริการ ตรวจสุขภาพช่องปาก พร้อมจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ ในช่วงท้ายเป็นการรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน
อ่ะเงยหน้าขึ้น นับในใจหนึ่งถึงสามสิบนะคะ ก้มลงที่เท้าตัวเองนะคะก้มลงเยอะๆเลยแต่พยายามอย่าคือก้มเฉพาะหัวเนาะอ่าเฉพาะคอนะแต่เอวตรงนะคะ อ่าเสร็จแล้วเอียงคอไปทางซ้ายค่ะเอียงคอไปทาง
มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด จัดโครงการสัมมนา ผู้บริหารและผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนในเขตพื้นที่จังหวัดตากค่ะ
วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศรีสักทอง มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด มีการจัดสัมมนาผู้บริหารและผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชน ในเขตพื้นที่จังหวัดตาก โดยได้รับเกียรติจากนางผานิช นิติทัณฑ์ประภาศ ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นประธานในการสัมมนาในครั้งนี้ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ สุวิทย์ วงศ์บุญมาก อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร เป็นผู้กล่าวเปิดงาน และกล่าวต้อนรับนางชุรีวรรณสายสิงห์ทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ปลัดอาวุโสอำเภอแม่สอด ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ท่านสถิติจังหวัดตาก ผู้อำนวยการสำนักงานมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด ผู้นำชุมชน ผู้บริหาร และผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชน และแขกผู้มีเกียรติจากอีกหลายๆหน่วยงาน ตามที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด ได้รับจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนชายแดนจังหวัดตาก โดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน โดยมีพันธกิจหลักในการให้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศสู่ประชาชนและเยาวชน ลดช่องว่างของการเข้าถึงสารสนเทศอันเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิต ยกระดับทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้แก่เยาวชน ประชาชน และบุคลากรของหน่วยงานต่างๆ ตลอดจนสร้างเครือข่ายศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชน ในเขตพื้นที่จังหวัดตาก ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชน ในเขตพื้นที่จังหวัดตาก สอดคล้องกับวัตถุประสงค์หลักของการจัดตั้ง สร้างความต่อเนื่องในการดำเนินงานของศูนย์ และพัฒนาการในด้านการบริการด้าน ไอ ซี ที ให้แก่ชุมชน จึงได้มีการจัดสัมมนาผู้บริหารและผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชน ในพื้นที่จังหวัดตาก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยกลุ่มเป้าหมายในการจัดสัมมนาเป็นผู้บริหาร และผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนจาก ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้นำชุมชนในพื้นที่จังหวัดตาก โดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ คน ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวิทย์ วงศ์บุญมาก อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรกล่าวว่า ในการสัมมนาครั้งนี้ นับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้รับเกียรติจากนางผานิช นิติทัณฑ์ประภาศ ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน มาให้ความรู้กับผู้ร่วมสัมมนา ถึงเรื่องบทบาทอำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดิน โดยเริ่มตั้งแต่ความเป็นมาของผู้ตรวจการแผ่นดินในประเทศไทย ซึ่งได้ก่อตั้งมาเป็นเวลา สิบสี่ ปีแล้ว และที่สำคัญคือช่องทางในการติดต่อสื่อสาร รวมถึงเรื่องร้องเรียนต่างๆ ซึ่งศูนย์ ไอ ซี ที ชุมชนเป็นเครื่องมือของประชาชนที่ดีอีกช่องทางหนึ่ง ที่สามารถติดต่อโดยตรงสู่สำนักตรวจการแผ่นดินได้
วันนี้เป็นเป็นกิจกรรมในเรื่องของการสัมมนาผู้ดูแลศูนย์ ไอ ซี ที ชุมชนในพื้นที่ของจังหวัดตาก อันนี้หมายถึงว่าทั้งจังหวัดเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะห้าอำเภอชายแดนฝั่งฝั่งนี้เท่านั้นนะครับ ฝั่งโน้นก็มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้มารับการร่วมสัมมนาในครั้งนี้ก็คือเป็นผู้บริหารและก็ผู้ดูแลศูนย์ ไอ ซี ที ชุมชนทั้งหมดนะครับที่มาร่วม กันสัมมนานะครับแสดงความคิดเห็นอภิปรายรูปแบบวิธีการทำงานหาทางแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกันนะครับโดยมีพันธกิจร่วมกันก็คือในเรื่องของการให้บริการวิชาการทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแก่ประชาชนและเยาวชนในพื้นที่ แล้วก็ลดช่องว่างในการเข้าถึงสารสนเทศอันเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต ของประชาชนในพื้นที่ แล้วก็ยกระดับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้แก่เยาวชนและประชาชนและบุคลากร ของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่รวมถึงการสร้างเครือข่ายศูนย์การเรียนรู้ชุมชนนะครับด้าน ไอ ซี ที ในพื้นที่จังหวัดตากทั้งหมดการจัดกิจกรรมในวันนี้ได้รับความร่วมมือ ด้วยดีจากหลายๆหน่วยงานนะครับ หน่วยงานแรกก็คือท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับท่านมาบรรยายด้วยตัวของท่านเองว่าบทบาทของผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นเป็นอย่างไรแล้วจะใช้ ไอ ซี ที นั้น ไปช่วยในเรื่องของการดำเนินงานของผู้ตรวจการแผ่นดินได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็คือหมายความว่า ท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยจะมาให้ข้อมูลบทบาทแล้วก็วิธีการที่ประชาชนจะเข้าถึง ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นจะเข้าถึงได้อย่างไรโดยการเข้าถึงทาง ไอ ซี ที ซึ่งมีอยู่ในท้องถิ่นชุมชนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อเสนอแนะ กับผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นข้อมูลต่างๆรวมถึงข้อร้องเรียนอะไรต่างๆนะครับที่มีความเดือดร้อนของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารที่ไม่สะดวกที่จะไปร้องเรียนยังกรุงเทพมหานครที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินก็สามารถ ผ่านจากระบบ ไอ ซี ที ได้อันนี้ก็คือในส่วนของผู้ตรวจการแผ่นดินอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารวันนี้ท่านก็มาร่วมให้ข้อมูลให้แนวทางในการดำเนินงานรวมถึง การแก้ไขปัญหาและก็เครือข่ายที่จะร่วมมือในการพัฒนาศูนย์ ไอ ซี ที ชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งและก็ยั่งยืนต่อไปนะครับแล้วก็มาพูดคุยปัญหาของแต่ละหน่วยแล้วแต่ละหน่วยนั้นแก้ไขปัญหาอย่างไรอาจจะเป็นการแชร์ความรู้เพื่อที่จะได้พัฒนาศูนย์ของแต่ละศูนย์ให้เกิดความยั่งยืนมั่นคงต่อไปนะครับแล้วก็มีท่านสถิติจังหวัดตากนะครับซึ่งท่านดูแลรับผิดชอบตรงนี้โดยตรงของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับท่านก็มาให้ข้อมูลแนวทางหรือวิธีการปฏิบัติต่างๆนะครับท่านมาร่วมประสานกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดอยู่เนืองๆนะครับเพื่อให้ศูนย์ ไอ ซี ที ชุมชนของของเราทั้งหมดในพื้นที่จังหวัดตากนั้นได้ร่วมกันพัฒนาให้เกิดความเข้มแข็งยั่งยืน ต่อไปนะครับรวมถึงผู้ที่มาร่วมสัมมนาเนี่ยจะมีข้อเสนอแนะอื่นๆอย่างไรให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้แทนจากกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารท่านสถิติจังหวัดซึ่งท่านดูแลในพื้นที่ของจังหวัดตากอยู่แล้วรวมถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดซึ่งเป็น สถาบันอุดมศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ซึ่งเรามีบุคลากรที่มีความชำนาญการในเรื่องของ ไอ ซี ที และโดยเฉพาะยิ่งเราก็มีการเปิดการเรียนการสอนในเรื่องของคอมพิวเตอร์ด้านทางด้าน ไอ ซี ที ด้วยนะครับว่าอาจารย์ของเรานักศึกษาของเรานั้นจะเชื่อมโยงบูรณาการกันอย่างไรนะครับสอนแล้วจะไปเชื่อมโยงกับศูนย์ ไอ ซี ที อย่างไรในขณะเดียวกันขณะนี้มหาวิทยาลัยก็มีการจัดอบรมนะครับโดยใช้ศูนย์ ไอ ซี ที ของของเราที่มีอยู่เนี่ยฮะอบรมให้ความรู้กับประชาชนในพื้นที่เยาวชนในพื้นที่บุคลากรตามหน่วยงานต่างๆมาอบรมนะครับให้ความรู้การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆเพื่อยกระดับคุณภาพของประชาชนเยาวชนในพื้นที่ให้มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็เกิดเครือข่ายนะครับพอมาร่วมอบรมตรงนี้ก็เกิดเกิดเครือข่ายต่างๆมากขึ้นไม่ได้เฉพาะด้าน ไอ ซี ที นะอาจจะเรื่องอื่นๆนะครับพอท่านมาอบรมกันแล้วก็เสนอแนะกับมหาวิทยาลัยว่าน่าจะทำอย่างนู้นอย่างนี้นะครับอันนี้คือในบทบาทของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ เคยเห็นทีมงานของอาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดเนี่ยอบรมเยาวชนแล้วก็ส่งเยาวชนของเราเนี่ยไปประกวด ไอ ซี ที นะครับตามภาคคือภาคเหนือหรือระดับประเทศก็ได้รับรางวัลมากมายก็แสดงให้เห็นว่าการ ปฏิบัติตามภารกิจของศูนย์ ไอ ซี ที ชุมชนในของอำเภอแม่สอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดเนี่ยก็ได้สร้างเยาวชนให้มีความรู้ทักษะการใช้ ไอ ซี ที ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ไปแข่งขันแล้วก็ได้รับรางวัลอันนี้เป็นตัวบ่งชี้หนึ่งนะครับว่าเราได้ปฏิบัติหน้าที่ตามพันธกิจที่ได้รับมอบหมายแล้วก็มีความเข้มแข็งนะครับเพื่อเกิดให้เกิดประโยชน์กับ ประชาชนเยาวชนในท้องถิ่นให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ลักษณะนี้นะครับ ครับ
เด็กน้อยชาวพม่าเล่นน้ำในสระว่ายน้ำ จมน้ำเสียชีวิตเอง ในขณะที่สระน้ำผู้ให้บริการขาดคนดูแลค่ะ ร้อยตำรวจโทสิทธาบัวสำลี ร้อยเวรเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยตำบลท่าสายลวดว่า เกิดเหตุเด็กจมน้ำเสียชีวิตที่บริเวณสระว่ายน้ำเวกอัพของเอกชนรายหนึ่งในพื้นที่ ซึ่งตั้งอยู่ถนนสายหลังด่านศุลกากรแม่สอดตำบลท่าสายลวด จึงนำกำลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบนายอาเซบิดากับหน่วยกู้ภัย และชาวบ้านกำลังช่วยปั๊มหัวใจเด็กหญิงชาวพม่า ทราบชื่อต่อมาว่าเด็กหญิงมวยอ่องอายุ แปด ขวบ เพราะมั่นใจว่าเด็กหญิงมวยอ่องน่าจะฟื้นได้ แต่การช่วยชีวิตก็ต้องหยุดลงเมื่อทุกคนเห็นว่าไม่สามารถช่วยชีวิตเด็กหญิงมวยอ่องได้ ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของพ่อและแม่ พร้อมทั้งญาติญาติที่ไม่สามารถทำอะไรได้ จากการสอบสวนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทราบว่าเด็กหญิงมวยอ่องไปเล่นน้ำกับเพื่อน โดยมีคนใช้ชาวพม่าไปด้วย ซึ่งระหว่างที่เล่นน้ำอยู่ เด็กหญิงมวยอ่องได้เล่นน้ำ และเลยไปยังจุดน้ำลึกจึงจมน้ำไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ มีเพียงลูกจ้างชาวพม่าเท่านั้นที่เห็น และไม่สามารถลงไปช่วยเหลือเด็กได้ โดยอ้างว่าเด็กจมน้ำไปแล้วกว่า สามสิบ นาที อย่างไรก็ดีสระน้ำดังกล่าว ขาดผู้ควบคุมดูแลลูกค้าที่ไปว่ายน้ำ หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก กลุ่มสำนักข่าวนครแม่สอด สำหรับวันนี้ ดิฉันนางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်။
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอน นายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ทีนี้ ภาษาพม่าคำตอบ สำหรับผู้ชาย ใช้คำว่าตะบิดอ ตะบิดอ ตะบิดอแปลว่าข้าพเจ้า ถ้าแปลเป็น ถ้าแปลจากภาษาพม่าโดยตรงเป็นภาษาไทยก็แปลว่า ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ ลูกศิษย์แปลว่าตะบิดอ ตะบิดอแปลว่ารู้สึก ไม่ต้องใส่คำว่าดอก็ได้ คำว่าตะบิ คำว่าตะบิเฉยๆก็เป็น แปลว่า รู้สึก ลูกศิษย์ลูกศิษย์ ทีนี้เราเรียนคำว่า ขอบคุณ หรือขอบใจ ขอบคุณ ขอบใจ ภาษาพม่าว่า ကျေးဇူးတင်ပါတယ် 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 หรือ ကျေးဇူးပဲ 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 แปลว่าขอบคุณหรือว่าขอบใจ ถ้าเราอยากจะ พูดแบบพูดจาสุภาพก็ ကျေးဇူးပဲ หนอ ทีนี้ใส่คำว่าหนอเหมือนกับภาษาพม่าเหมือนกันภาษาภาษาไทย ကျေးဇူးပဲနော် หรือကျေးဇူးတင်ပါတယ် ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ကျေးဇူးတင်ပါတယ် แปลว่าขอบคุณ ขอบคุณ หรือขอบใจ ขอบใจก็ได้ ทีนี้ อยากจะบอกอาตมาอยากจะบอก พิเศษ ว่าสำหรับคนไทย คนไทยที่ไปช่วยเหลือนากิฟ เมื่อสองปีที่แล้ว พายุนากิฟเข้าประเทศพม่า คนไทยไปช่วยเหลือเยอะ ไม่ว่าจะเป็น คารวะหรือพระ ก็ไปช่วยเหลืออยู่ ก็คนพม่าก็ บอกคนไทยว่าบอกคนไทยทั่วประเทศเลยว่า ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် แล้ว คำว่าขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคน ภาษาพม่าว่า အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်အားလုံးကိုนี้แปลว่าทั้งหมด အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်
တဲ့ချစ်တဲ့ချစ်တဲ့ပြောလိုက်ပြစေကွာ လေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာ လွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြေတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင် နေတိုင်း တွေ့ချင်တယ် ချင်နေပြီးရင် နေတိုင်း တွေ့ချင်တယ်
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง การชี้แจงประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแก่ประชาชน เกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่ง และมาตรา สอง ประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่ ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมือง อันอาจเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ โดยขอให้ตระหนักถึงวิกฤตของชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถึงแม้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน แต่ต้องไม่แตกแยก ในส่วนของข้าราชการนั้น ให้หัวหน้าส่วนราชการทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และขอความร่วมมือวางตัวให้เหมาะสม เป็นกลาง ยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ เพื่อสร้างสังคมให้เกิดรอยยิ้ม มีความรัก ความสามัคคี ประชาชนอยู่ดีมีสุข ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ประกาศสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดตาก เรื่องแจ้งย้ายสถานที่ให้บริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่ ห้า อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดทำการย้ายสถานที่ให้บริการจากเทศบาลนครแม่สอด เป็นที่ศาลาวัดชุมพลคีรี โดยมีกำหนดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยเจ้าหน้าที่จะทำการลงพื้นที่เพื่อให้บริการในวันอังคารที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันจันทร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป จึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์แก่ผู้ที่ต้องการมาติดต่อกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ให้ได้ทราบโดยทั่วกัน ขอเชิญร่วมชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ว่าการอำเภอแม่สอด ร่วมกับธนาคารออมสินสาขาแม่สอด เป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอดโดยกำหนดพิธีเปิดในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา และได้ทำการแบ่งสายการแข่งขันได้แก่ สาย เอ หนึ่ง ทีมปกครองหน่วยงานอำเภอแม่สอด สาย เอ สอง สมาคมครูแม่สอด สาย เอ สาม ตชด.แม่สอด สาย เอ สี่ ชมรมพ่อค้าแม่สอด และสาย บี หนึ่ง ธนาคารออมสินสาขาแม่สอด สาย บี สอง สมาคมฟุตบอลแม่สอด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาย บี สาม ชกรสี่ สาย บี สี่ แขวงการทางแม่สอด จึงขอเชิญประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอด
ครับอ่าสวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของบริษัทกันยงนะครับผมอ่ามาทำประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง ประชาชนในเขตพื้นที่แม่ เทศบาลแม่สอดนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องปัญหาขยะมูลฝอยนะครับถ้าที่ใดขยะตกค้างหรือมีคำชี้แนะตรงไหนให้โทร มาที่ service ของบริษัทผมนะครับ เบอร์ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด ครับผมย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด ครับขอบคุณครับ